เพื่อนๆวันนี้ครูนั้นเฮ็ดหยังให้กินฮู้บ่นี่ ครูนั้นไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว เกาเหลาต้มยำนะคะ จากทอมินอนมาใส่ลูกชิ้นอย่างเดียวค่ะเกาเหลาต้มยำทอมินอนเขาปรุงอร่อยครูนั้นจะมาประยุกต์อาหารนะคะวันนี้ค่ะ นะคะ ประยุกต์อาหารเหมือนเดิมค่ะ แล้วครูนั้นก็ใส่ผงซวงโฮเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ ครูนั้นเทลงไปแล้วค่ะเมื่อกี้ผงซวงโฮนะคะทำลายสารพิษที่อยู่ในลูกชิ้นในผักต่างๆนะคะ เอาพี่โรดแล้วนะคะพี่โรดนะคะ ผงซวงโฮไป search ดูใน Google นะคะ มันมีประโยชน์อะไรค่ะ โอเคละคุณจะใส่ผักอะไรเนี่ยเอานี่ ดอกผักกับมะเขือเทศเผื่อมันมีสารพิษผงซวงโฮก็จะจัดการสารพิษที่อยู่ในผักนี่ค่ะ เพราะวันนี้ผักสวยค่ะ ดอกกระหล่ำอย่างสวย เกษตรกรเราก็จะ ปลูกให้เรากินอย่างสวยงามนะคะ ถ้ามันมีสารพิษเราก็ใส่ผงซวงโฮค่ะ เดือดผุดๆพิโรธ100 องศาเซลเซียสแล้วค่ะ เทบึ้มลงเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้ซื้ออะไรฮะ เกาเหลาต้มยำลูกชิ้นมาจากทอมินอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมค่ะ คุณครูก็ใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันกระเดือดนะคะเด้อใส่ผงซวงโฮไม่ต้องใส่ผงปรุงรสอย่างเลยค่ะ แต่ว่า น้ำ ต้มยำเกาเหลาก็แซ่บแล้วค่ะเนาะมื้อนี้ครูสิกินกับหยังค่ะว่าครูสิกินกับปลาทอดกับไข่ต้มเห็นไหม ปลาทอดในช่วงนี้ชาวนาเขา หาปลาเนาะค่ะหลังเกี่ยวข้าวนี่เขาก็จะมีปลาเยอะนะคะเห็นไหมผู้มีไข่ต้มมื้อนี้ไข่ต้มผิดพลาดนะคะ ขนาดต้มใส่เกลือได้ค่ะยังผิดพลาดสงสัยตอนครูวางลงน่ะ สงสัยครูวางแล้วมันแตกไง <laughs> ครูก็เป็นคนบ่เคียมนะพี่น้องครูบ่เคียมนะคะสงสัยวางลงมันแตกกินกับไข่ต้มซีหน่อยค่ะเห็นไหมคะมื้อนี้มีสมาชิกหลายค่ะนี่ทอดปลากินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะนี่ วิธีทอดปลาให้มันอร่อยกรอบครูรู้แล้วค่ะ ครูรู้แล้วรู้ยังไง หมดนี่แค่40 บาทเองค่ะปลานี่นะคะ หมดนี่40 บาท เห็นปะหากันยากยากเพิ่นก็ขายถูกเนาะค่ะมันสิแซ่บเด้ปลาหลังเกี่ยวเขานี่ อันลูกเคล็ดลับคือใส่เกลือค่ะใส่เกลือใส่ตามที่ชอบครูสิใส่หลายจักหน่อยค่ะครูมักเค็มนิดๆนะคะเวลาทอดนะคะ แล้วครูก็ คลุกด้วยแป้งกรอบด้วยค่ะคลุกด้วยแป้งกรอบมันก็สิเอาลงทอดค่ะน้ำมันร้อนมันก็สิแซ่บน้ำมันต้องร้อนเลยค่ะได้เอาลง พอทอดไปสักพักก็ค่อยลดไฟลงค่ะเห็นบ่ค่ะ ใส่เกลืออย่างเดียวค่ะกับผงกรอบแซ่บแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะต้มนี้ครูก็เดือดพุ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 ดแล้วนี่ ลูกชิ้นอย่างเดียวนะคะครูไปซื้อต้มยำลูกชิ้นมานะคะ มันก็สิสุกง่ายๆเห็นว่าลูกชิ้นครู เมื่อนึงครูถือกล่องเมื่อนึงครูเห็นไหม มันก็อาจจะบ่ work ปานใดเนาะพี่น้อง เมื่อลูกชิ้นครูบ่ครูเอาลูกชิ้นอย่างเดียวมันก็เลยลูกชิ้นหลายค่ะมื้อนี้ค่ะครูบ่เอาอย่างอื่นค่ะครูอยากกินต้ม เกาเหลาลูกชิ้นอย่างเดียวสั่งที่ทอมินอนชั้น4เลยค่ะแซ่บแซ่บใส่ผงซวงโฮแล้วก็จัดสารพิษทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่เดือดผุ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 ดที่สุกแล้วว่าค่ะผักนี่ปิดแล้วค่ะ อึ๊บนั่นเห็นบ่ผักบ่ต้องให้มันสุกหลายเพราะว่าหยัง มันสิบ่กรอบนะคะประมาณนี้นะคะเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะมากินน้ำครูเด้อมากินน้ำครูนั่นเด้อจ้า